กรรมไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษเป็นต้น เราจะเห็นได้ว่าบุคคลที่ใดที่เต็มไปด้วยอกุศลกรรมบท10นี้จะหาความสุขใดๆไม่ได้เลย มีแต่ความชั่วทางกายวาจาและใจไม่เป็นที่ต้องการของสังคม ไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมหมู่มาก ชีวิตมีแต่ความตกต่ำที่วันนี้เอามาพูดเพราะว่าเห็นข่าว กาเมของนักร้องชื่อเสียงโด่งดัง คือธรรมชาติของมนุษย์การเสพกามเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าไม่มี ศีลธรรมครองอยู่ หรือกำกับอยู่มันก็จะกลายเป็นสัตว์ จะเสพกามกับอะไรก็ได้ อย่างเช่นสุนัข ถ้ามันมีลูก ตัวเมีย ตัวพ่ออาจจะไม่รู้ว่านี่คือลูก พอมันโตเป็นสาว มันก็สมสู่กันอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นคนมันมีจริยธรรมศีลธรรม มันมีลำดับขั้นตอนการนับถือ เกี่ยวกับสายโลหิต มันกลายเป็นบาปแล้วมัน